สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 3 มาเจอกับครูปอนะคะ ในวิชาแรกนะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 15 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาหนังสือนะคะหนังสือนะคะมีประโยชน์มากมายใช่ไหมคะนักเรียนช่วยเพิ่มพูนความรู้นะคะให้กับนักเรียนนะคะ การ ใช้หนังสือนะคะ การดูแลหนังสือนะคะให้ถูกวิธีนะคะของเราก็คือทำไงคะนักเรียน เราควรจะเปิดหนังสือ เบาๆใช่ไหมคะเปิดเบาๆแล้วก็ทำไงคะ ถ้าใช้เสร็จแล้วก็ควรจะ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการถนอม หนังสือเพื่อไม่ให้มัน เสียได้ง่ายนะคะหรือว่าฉีกง่ายนะคะ หนังสือจะเป็นแหล่งความรู้นะคะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะและให้ข้อคิดที่ดีกับเรานะคะหนังสือมีหลายประเภทนะคะแตกต่างกันเช่นทำจากผ้าทำจากพลาสติกแล้วก็ทำจากกระดาษนะคะเมื่อเราอ่านแล้วนะคะเราก็ควรจะเก็บเข้าที่ทุกครั้งนะคะนักเรียน ต่อไปนักเรียนมาดูโจทย์หน้า15นะคะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนฟังข้อความของคุณครูแล้ววาดหน้ายิ้มหน้ายิ้มวาดยังไงก็มีดวงตาแล้วก็มีปากยิ้มนะคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะหน้าข้อความที่เคยทำเป็นประจำ ดูสิคะข้อแรกเขาบอกว่านักเรียนน่ะ เปิดและปิดหนังสืออย่างเบาๆไม่ฉีกเล่นนักเรียนทำไหมคะ ถ้าทำก็ วาดรูปหน้ายิ้มเลยเขียนตาสองข้างแล้วก็ เขียนปากให้ยิ้มแบบนี้เลยนะคะต่อไป ฟังครูปอนะคะอ่านหนังสืออย่างเรียบร้อยไม่ขีดเขียนเล่นทำหรือเปล่าถ้าทำก็วาดหน้ายิ้มเหมือนหน้านี้เลยใส่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อไป ซ่อมแซมหนังสือที่ขาดให้อยู่ในสภาพที่ดีนักเรียนอาจจะไม่ได้ทำแต่คุณพ่อคุณแม่ทำให้หนูไหมคะเวลาหนังสือฉีกหรือว่าเคยเห็นคุณครูทำถ้าเคยนะคะก็วาดรูปหน้ายิ้มลงไปเลยค่ะ ต่อไป อ่านหนังสือเสร็จจัดเก็บเข้าที่ทุกครั้งหรือว่าอ่านทำงานทำการบ้านเสร็จนักเรียนก็เก็บใส่กระเป๋า ทำไหมคะถ้าทำก็เขียนหน้ายิ้มลงไปเลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อ2สิ ให้เด็กๆคิดวิธีดูแลหนังสือให้อยู่ในสภาพที่ดีใช้ได้นานๆ แล้ววาดภาพประกอบพร้อมบอกเหตุผลนะคะ ฉันมีวิธีดูแลหนังสือให้ใช้นานๆคือ ยังไงคะ ลูกใช้ยังไงคะ ครูปออาจจะเขียนว่าเปิดและปิดหนังสืออย่างเบาๆ ครูปอก็จะเขียนเลยเปิด และ ปิด ครูปอก็จะบอกว่าเปิดและปิดหนังสืออย่างเบาๆ ครูปอจะมีวิธีการดูแลแบบนี้นะคะเพราะอะไรครูปอก็จะเขียนต่อไปว่าหนังสือจะไม่ฉีกขาด แล้วคุณครูปอก็จะทำการวาดรูปตอนที่คุณครูกำลัง เปิดปิดหนังสือ นักเรียนจะทำเหมือนครูปอก็ได้นะคะ หรือว่าจะบอกว่า อ่านหนังสืออย่างเรียบร้อยไม่ขีดเขียนเล่นใช้ประโยคนี้เขียนลงมาก็ได้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะหนังสือจะได้ เป็นหนังสือจะได้ไม่จะสะอาดนะคะ ไม่สกปรกนะคะ นักเรียนก็วาดรูปหนังสือนะคะ ลงไปเลย อันนี้ก็ได้ค่ะ ทำได้ไหมคะ วันนี้ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนเขียนแล้วก็มาวาดรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชาอัจฉริยะ QS เลยค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 มาพบกับครูปอในวิชาที่ 2 นะคะ พัฒนาอัจฉริยะ QS นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 36 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบภาพที่มีลักษณะเหมือนและแตกต่างกันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบภาพที่เหมือนกันกับภาพที่กำหนดนะคะ นักเรียนดูนะคะ อันรูปแรกเป็นรูปอะไรคะ รูปรถนะคะ ลูกดูสิคะว่าภาพที่กำหนดอะเส้นกรอบรูปภาพที่กำหนดเนี่ยเหมือนกับรูปไหน3รูปนี้คะ รูปไหนคะ รูปที่1รูปที่2รูปที่3คำตอบก็คือรูปที่1นักเรียนก็วงกลม ส่วนรูปที่2เป็นรูปอะไรคะ เครื่องบิน นักเรียนก็ไปสังเกตรูปแรกก่อนนะคะ แล้วก็มาดู รูป3รูปนี้นะคะ รูปไหนที่เหมือนกับภาพแรกนะคะ ให้นักเรียนวงกลมเลยค่ะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นรูปเรือนะคะ นี่ให้นักเรียนก็ไปสังเกตดูนะคะ ว่ารูป3รูปนี้รูปไหนเหมือนกับภาพแรกนี้นะคะ ลูกก็วงกลมนะคะ ต่อไปมาต่อกันที่หน้า37นะคะ ชิ้นส่วนของภาพนะคะให้นักเรียนวงกลมล้อมภาพชิ้นส่วนของภาพที่หายไปนะคะนักเรียนดูนะคะ วงกลมชิ้นส่วนของภาพที่หายไปเหมือนเรา ทำจิ๊กซอว์นั่นแหละค่ะที่ครูปอยทำจิ๊กซอว์ค่ะนักเรียนดูเลยค่ะ รูปแรกนะคะรูปนี้คือชิ้นส่วนที่หายไป ลูกเรียนว่าน่าจะเป็นตรงไหน รูปไหนคะที่เราจะเอามาติดตรงนี้ ตรงไหนเอ่ย รูปนี้ค่ะ ทำได้ไหมคะอันนี้ก็ไม่ยากเลยต่อไปรถตำรวจรถตำรวจรูปนี้หายไปนักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นรูปไหนคะ ดู3รูปนี้ ให้นักเรียนไปคิดเองนะคะต่อไป รถดับเพลิง ชิ้นส่วนนี้หายไป นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นรูปไหนคะ ลองไปทำดูนะคะวันนี้ครูปอให้ทำหน้า36กับหน้า37นะคะให้นักเรียนลองทำดู2หน้านะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล2และชั้นอนุบาล3มาเจอกับครูปอนะคะในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะนักเรียนให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ วันนี้เราจะทำตะกร้าใส่ผลไม้นะคะนักเรียนดูที่รูปนะคะในรูปก็จะมีผลไม้นะคะมีเป็นส้มเนาะมีแอปเปิลนะคะ แล้วก็จะมีส้มโอด้วยนะคะนักเรียนให้นักเรียนระบายสีรูปภาพก่อนนะคะให้สวยงามเลยข้างบนนี้นะคะ ระบายสีรูปภาพผลไม้ ข้างบนนี้นะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนตัดนะคะตัดตามกรอบเส้นนะคะให้เป็นลักษณะเหมือนครูปอเลยตัดตามกรอบเส้นนะคะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยระบายสีเรียบร้อยเสร็จนะคะให้นักเรียนมาพับเราจะพับตะกร้าใส่ผลไม้ละนักเรียนเห็นเส้นรอยปะตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้นะ ให้นักเรียนพับขึ้นมาตามเส้นรอยปะเลยค่ะ พอพับเสร็จนะคะให้นักเรียนกลับด้านค่ะ กลับด้านนะคะแล้วพับเป็นสามเหลี่ยมนะคะตรงมุมกระดาษนะคะ พับขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทั้งสองด้านเลย เห็นไหมคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนักเรียน พับเสร็จจะเป็นแบบนี้ พลิกกลับมา ลักษณะจะคล้ายเป็นตะกร้าใช่ไหมคะเป็นตะกร้าให้นักเรียนนะคะต่อไปก็เราจะมาเป็นวาดรูปตะกร้ากันก่อนนะคะใช้ดินสอนะคะขีด ตามเส้นของมันเลยแบบนี้ นักเรียนจะเอาตะกร้าเป็นแบบไหน อันนี้ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ครูปอจะให้มันเป็นเหมือนสานตะกร้าไขว้กัน ครูปอก็จะขีดเส้นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการระบายสีนะคะ ตะกร้าของครูปอจะเป็นสีน้ำตาล ครูปอก็จะระบายสีเลย หรือว่านักเรียนจะเอาสลับสีกันก็ได้นะคะ อันนี้ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ นักเรียนก็จะระบายสีตะกร้าก่อน พอระบายสีตะกร้าเสร็จแล้วก็ สวยงามแล้วค่ะ เป็นผลไม้วางอยู่บนตะกร้าเลย ครูปออาจจะระบายสีไม่สวยนะคะ อันนี้นักเรียนต้องระบายสีเองนะคะ ให้สวยๆเลย นักเรียนก็ระบายสี ผลไม้แล้วก็ระบายสีตะกร้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปมาส่งให้ครูปอดูด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ